4 3 2เริ่มเลยครับ พูดถึงสถานการณ์ตอนนั้นให้
วันนั้นพวกผมเข้าไปช่วยในซอย
สัญชาตญาณ
น้ำมันครับ คิดว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงนะพูดไม่ออก
น้องก็บอกไม่คิดว่ายังไงนะ
ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเจอแบบนี้ค่ะ ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเจอจริงๆค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วเดี๋ยวจะมอบพระสมเด็จให้ด้วยในทีมงานมีกี่คนก็แจ้งผอ.ส่วนอันนี้อาจจะเป็นเสื้อกู้ชีพที่พวกเราอยากได้นะคะแล้วก็ อันนี้รองเท้าเผื่อใช้ประโยชน์เนาะรองเท้าที่สวม อันนี้เบื้องต้นที่เรามีก็มอบให้เลยนะคะรับมอบเลยค่ะ ค่ะ น้องเจ็บอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โห น้องยังเจ็บอยู่
แล้ววน หยอกกัน